สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Call of Duty Modern Warfare 3นะครับเกหลังจากที่ทำภารกิจนิวยอร์กสำเร็จแล้วนะในเรื่องก็ตัดกลับไปที่หน่วย t a s k f o r c e t 41นะครับ สัญญาชีิตชีวิตจรของซฟมนี่รู้สึกร่อแหล่ลงเรื่อยๆแล้วนะไม่ค่อยดีแล้วทีกองกำลังมัคคารอฟก็มาบุกที่นี่นะก็เหมือนว่าจะมีเออตัวละครใหม่ที่ชื่อว่ายูรินะครับเป็นตัวละครที่เกลียดมัคคารอฟยิ่งกว่ากับตันไฟส์อีกนะัน าแล้วบอกว่าปล่อยพลังจิตได้ด้วยนะโอ้ยเอาโอ้ยเริ่มมาก็โดนเลยโอ้ยโอ้ยมาแล้วกองกำลังมาคอลล็อกดานนอนกา่าน Persona Non g r a t านะครับวันที่17สิงหาเวลา9ในากา51นาทีนะที่อินเดียนะ เกมมันบุกมาแล้วอเคทำไมดีดีด้วะ วรียนกับหมอตายโอเคโอเคโอเคช่วยช่วยซบก่อนอาฉีดปึ๊ก้ยตายหาในในเข็มมีแต่ล้มไม่มียาไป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  เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนกันจัตวานี่เอานี่อ่าเียบร้อยเอเคลงไปด้านล่างนะครับโอ้อยมามามา เอเคดีดเอเคดีดมากไม่อยากใช้ก็เลยเปลี่ยนปืนนะมามามต้องมาต้องหมดหรือ,อยังวะ

โอ้ว้นี่คุณลายมันจะมีอยู่ g v อย oh, oh, ู่นะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปตามหานะโอ้โหไอ้นี่ไอ้โหดโอ้มึงไล่ยิงประชาชนเลยโอ้ยโอ้ยโอ้โหยิงยิงกันนำใหญ่เลย

buc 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 buc

กระสุนเริ่มน้อยล้วมาเต็มเดีวเก่งๆปะป,ปดี๋ยวต้องไปตามหา UGV นะ อเคน่าจะอยู่ตรงนี้นี่แหละดูอยู่ข้างใต้หรอวะ <see> โอเคลงไปด้านล่างนะแล้วมันอยู่ตรงไหนอะ oh, <man. S 1> นี่หรอห้าสองหก ว่าติดตั้งตำรวจแล้วลก็ปืนมินิกันด้วยนะอะอ๋อปุ่มมอนโรมเป็นภาษาละซีเหรอวะเอ้พอดีตกภาษาละเซียครับได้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 โอเคโอเคพอดีตกภาษาละเซียอ่านไม่ออก กดจีมานี่แน่ตายหมดมามาไม่หวั่นครับมามากไม่หวั่นไม่หวัน่นมามาก มาเข้ามาบุ้มไปมา,ามีจรวดเว้ยไปกลัวหรอก มาเต็มเลยมานี่ไอหอลุงตู่มาจากภาษีกูหมดยังหมดแล้วนะ แย่ yeah, แล้วมันจะพังแล้วหมามาไม่ม,ม,ไมีอะไรเสียแล้วพอมาแล้วมา วัวหรอกอใช้ให้หมดใชใ้คุ้มโอเคเคลียร์เรียบร้อยแล้วาอาการเอ้ยอุ้ยเอา้าดูทีวีพังซะงั้นโดนโดนสอยนะโศกอาการก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยโอเค จะต้องวิ่งแล้วที่ไปที่คอ,อเขดวนเลยเอ้ยเอออุ้ยตายหาไม่ลงอุ้ยอุ้ยเอาวิ่งวิ่งครับวิ่งวิ่งไปไปที่คออ๋ออ๋อตายหาอ๋อปืนถล่มเอ้อเกาะเกาะเกาะไม่ได้ละเอ้อโออไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยเหว่โอ้ยตกน้ำโอ้โหโอไปไหนอะโอยกระแสน้าพัดไปแล้วไปไหนเนี่ยม่มีใครช่วยกูได้แล้วเอิ้ยอุยกาาไว้นั่นเออิ่มน้ำเออเผื่อจะมาช่วยฉันนี่ย Oh. Oh. There he is! There's Yuri! Good, we'll need him. We're going after Makarov. Who yeah, the bloody hell Yuri? They say truth is the first casualty of war. Black Viking. <coughs> Black Viking. what's true? อยาเชื s <S However, okay ่อทุกอย่างที่ท uh. ี่ที่ที่คุณอ่านนะดิชคอนเฟอเรนซ์ในแฮมเบิร์กเดลจ้าเกี่ยวกับเรื่องสัดทีภาพแล้วเปล่าวะวันนี้เป็นเหตุการณ์จากภาคสองนะที่บอคโลฟไล่ยิงที่สนามบินนะ War isn't just natural selection played out on a grand scale. <in> but for now, it looks like the world may finally know peace. The only truth I've found is that the world we live in is a giant tinderbox. All it takes is someone to light the match. If this owns up, they half off. Let's go. This is Common Point on the road to Hamburg. Oh, I can't get a body card. What can I do? The president's office is secure. เทร์บูล,ลนส <c oughs> ์ลลน,สนะครับวันที่3ตุลาเวลา18บนากาสานาทีนะครับบนเครื่องบินนั่นเองนะอันนี้จะเป็นเหตุการณ์หลังจากหลังจากศึกนิวยอร์กก็ประมาณ2เดือนนะเออเอเลน่ามาชอบอะไรนะวัชเชฟสกี้ เป็นิเดนวอร์เชฟสกี้อ๋อไม่ใช่ปูตินหรอวะเฮ้ยถ้าถ้าเป็นปูตินนี่จะดีมากเลยนะจะได้ถามว่าเมื่อไรจะ,จะยุติสงครามยูเครนกับรัสเซียสักทีกวเบื่อแล้วอเลนนะ่าฮะขอไปขอไปด้านนี้ได้ป่ะไปหาอ,นนะอเลน่าเข้าไปข้างในก็ได้วะวัีอยากจะไปกินตับลูกสาวแล้ววะ เรามีอยู่สองทางเลือกนะสันติหรือสงครามชิวิตหรือความตายนะครับจะเป็นเรื่องย่ยวกลับของนะั่นแหละรัสเซียกับอเมริกาน,นี่แหละพลังหาทางยุติสงครามนี้อยู่นะอ้าวอะไรอ่ะเฮ้ยยังอ่ะใครใครมาอุ้ย ใชมาบุกเครื่องบินนะวะเอ๊ะปกป้องประธานาธิบดีนะรหัสแดงโอ้แย่แล้วมันบุงมาแล้วเไปดูซิว่าตายหาแย่แล้ว อ๋อา๋ออ๋อนอนมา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 เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาโอ้ยโอ้ยเครื่องบินตรไหนอะอ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยลอยละลิ้วหลายร้อยลิ้รโอ้ยโอ้ยแรงกระแทก โอ้ยเอาเดวปีวเนี่ยเปลี่ยนปืนก่อนเีอแล้วัน,นี่นี่ com oh, é o โอเคขอบคุณมากเอาเฮ้ยลูกสาวเรียแล้วลูกสาวประธานประธานได้ที่ที่ไปดีนะโอเคปลอดภัยแล้วเอ้ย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  ใอ้ยยยโโออ้้พาประธานประธานาธิบดีกับลูกสาวไปที่ห้องเซฟรูมนะโอ้โหตายห่านนะโอ้ยโอ้ยเอาเอาเครื่องบินโอ้ยเครื่องบินแยกเป็นสองส่วนโอ้ย โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเดินทางโดยสวัสดิภาพนะโอ้ยโอ้ยจะมีใครรอดไหมเนี่ยเอา โอเคเดี๋ยวเราจะต้องตามหาประธานาธิบดีนะไปไหนอะ่ะท่านไปไหนอะ่ะเคลงไปตามหากันนะครับท่านท่านอยู่ไหนท่านล่วงไปที่ไหน หวังว่าตกอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งนะครับไปไปไ <c oughs> <Yeah. S 1> ปเนี่ยไปไปไป อุ้ยเอาหเครื่องบินระเบิดีกโอ้โหเฮ้อมาแล้วพอมาพอมารับแล้วอาจารย์รัฒานาเทียบดีอยู่ไหนอะไม่ใช่

ป,ปืนแรงปืนแรงถีบสูงมากเลยปืนนี้ก็ได้วะ ัง,งอุ้ย <c oughs> ดีนะที่ใส่เสื้อก <c> ล <oughs> อกไอ้วะดูหน้า,นาให้เออระเบิดระเบิด มีด้านหลังเหรอเป็นปืนแรงที่โคตรสุดเลย ตรงนี้ก็ได้โอเค,อเ,คเจอประธานาธิบดีแล้วโอเคลูกสาวก็ปลอดภัยนะ คไปอ้าวมาขอล้อฟเฮ้ยตายห่าโอ้ยโอ้โหปากลูกเมียค่ะด้วยโอ้มันบุกมาชิงตัวประธานาธิบดีนี่ว่าโอ้ยอันบุการ ก็เหมือนว่ามาคารลอบต้องการรหัสรหัสยิงนิวเคลียร์นะสาวก็ไม่ปลอดภัยแล้วเออโอเคครับก็ขอจบคลิปเวทเพลงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ